สวัสดียามค่ำครับพี่น้อง มา มื้อนี้สิมาร้องเพลงให้ฟังครับพี่น้อง เอาเพลงใดดี เดี๋ยวบอกมาเลย เดี๋ยวจะจัดให้จักเพลงเนาะครับเนาะ เอา อ่า อิหยังเกาะของพี่ไม้น่ะแหม เอา ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ หาคลิปยาวลงก่อน <laughs> เดี๋ยวกันก่อน ฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล่า เอ้า บ่แม่นเพลงนี้ เอาใหม่ๆพี่น้อง ฮักมันยังฮักคือเก่า ฮักที่เบิดสิทธิ์เว้าแต่วันนั้น บ่เคยลืม บ่เคยลืมมื้อเคยอยู่นำกัน ก็ยังจำทุกเรื่องราวของเจ้าตลอดมา ทั้งที่อ้ายก็รู้เราเลิกกันมาตั้งดน เราอยู่คนละซนของโลกมาตั้งนาน แต่ชีวิตของอ้ายในทุกวัน มันยังหวังสิได้พ้อหน้า ในความคิดฮอดก็มีแต่เจ้าผู้เดียว เจ้าผู้เดียวบ่เคยมีไผเข้ามา เจ้ารู้บ่ตั้งแต่เฮาลาก็มีแต่คำว่าคิดฮอดเด เพิ่มคิดฮอดก็มีแต่เจ้าผู้เดียว เจ้าผู้เดียวสิฮักสิฮ้างสิเพ อยู่จั่งใดยังห่วงใยอยู่เดะยังถามข่าว ญ้อนยังฮักเจ้าหลาย รอ อ้ายยังรอคนดี รอถึงมันบ่มีเลยจุดหมาย มีบ่น้อ มีบ่น้อเมื่อเจ้าคิดคืออ้าย หรือเจ้านั้นยังคงยืนยันบ่คืนต่าวมา ทั้งที่อ้ายก็รู้เราเลิกกันมาตั้งดน เราอยู่คนละซนของโลกมาตั้งนาน แต่ชีวิตของอ้ายในทุกวัน มันยังหวังสิได้พ้อหน้า ในความคิดฮอดก็มีแต่เจ้าผู้เดียว เจ้าผู้เดียวบ่เคยมีไผเข้ามา เจ้ารู้บ่ตั้งแต่เจ้าลาก็มีแต่คำว่าคิดฮอดเด ในความคิดฮอดก็มีแต่เจ้าผู้เดียว เจ้าผู้เดียวถึงเฮาสิฮ้างสิเพ อยู่จั่งใดยังห่วงใยอยู่เด ยังถามข่าว ญ้อนยังฮักเจ้าหลาย อยู่จั่งใดยังห่วงใยอยู่เด ยังถามข่าว ญ้อนยังฮักเจ้าหลาย ขอบคุณครับ